ตอนนี้นะคะอาจารย์อยู่ที่คำชะโนดค่ะ ครั้งที่แล้วเพิ่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งคุณขา มากราบสักการะขอพรด้านในเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันค่ะ ทุกครั้งที่มาเนี่ยเราจะมากราบด้านหน้าเนาะที่เราไหว้กัน แล้วก็จุดที่ใกล้ที่สุดกับท่านที่สุดคือฝั่งนี้ ฝั่งเนี้จะอยู่ฝั่งฝั่งขวา คือใกล้ท่านที่สุดโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนโบราณเนี่ยเขาจะมีความเชื่อมายืนตรงจุดที่ใกล้สุดมาพนมมือกันเลยค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจุดบริเวณนี้ เป็นจุดที่ใกล้สุด ต่อการได้ยินต่อพระองค์ท่าน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ท่านประทานพร ให้ข้าพเจ้า สมความปรารถนา ในใจ หนึ่งข้อด้วยเถิดเลขท้ายสุด ชัยชนะสามทางเลือก สองมิตรภาพแปดเงิน หก สำเร็จ เก้า เก้าผ่านหกอำนาจเจ็ดเงิน ห้าความสุขในมือของข้าพเจ้า จะขอถวายปัจจัย เพื่อขอชำระหนี้สงฆ์ และหนี้สถานที่ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าใดๆก็ตาม ขอมีความสุข ความเจริญ ความก้าวหน้า ณบัดนี้เถิด สาธุสามครั้งค่ะสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ต่อองค์ปู่ศรีสุทโธ
ต่อองค์ปู่ศรีสุทโธ
แม่ย่าศรีปทุมมา
แม่ย่าศรีปทุมมา
คนโบราณ
คนโบราณ
กล่าวไว้ว่า หากไปลามาไหว้ จะสำเร็จทุกประการ
จะสำเร็จทุกประการ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอก้าวออก
ขอก้าวออก
จากสถานที่แห่งนี้
จากสถานที่แห่งนี้
ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า
ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
ทุกคำขอ
ทุกคำขอ
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้สิ่งที่ข้าพเจ้า ได้ตั้งใจขอไว้นั้น จงสำเร็จสมความปรารถนา ด้วยเถิดสาธุสามครั้งค่ะสาธุสาธุสาธุ
สนใจปรึกษาส่วนตัว ปรึกษาฮวงจุ้ยบ้านหรือธุรกิจ ออกแบบโลโก้ ออกแบบลายเซ็นกับซินแสเป็นหนึ่ง ติดต่อได้ที่ช่องทางติดต่อนี้เลย